เฮ้ย มันไม่เปิดวะ มึงมีรถมึงจะวิ่งทำไม ทำไมมึงไม่เปิดวะ
เปิดอะไรพี่
ก็เมื่อกี้ไงทำไมมึงไม่เปิด
เปิดอะไรพี่
ได้มึงเจอเพื่อนกู
อะไรพี่
เป็นไงเพื่อนกูโหดไหมเป็นเพราะมึงอ่ะไม่ยอมเปิดหรือมึงจะให้เพื่อนกูเปิดให้ดูเฮ้ยต้องเนี่ยแค่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมันยากตรงไหนเนี่ย
ไฟเลี้ยว
ใช่ มันอันตรายรู้ปะเนี่ย
นึกว่าผู้พี่จะมากระทืบผม
ไม่ใช่แค่เปิดไฟเลี้ยวเองเนี่ยมันยากตรงไหนเนี่ย
เปิดไฟเลี้ยวเพื่อความปลอดภัยของคนใช้รถใช้ถนน
วัยรุ่นยุค millennial อ่ะเขาไม่ตีกันแล้ว
millennial ยุคอะไรวะ